อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ผมเป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิชาการสอนอิสลามศึกษาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับทางคณะนะครับมีกิจกรรมส่งเสริมความเป็นครูก็คือทำเนียบคนรักชาติครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ซอลิฮะห์ ฮะยีสมาแอนเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรการสอนอิสลามศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยฟาตอนีค่ะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของหลักคำสอนที่ตรงเป๊ะๆโดยส่วนตัวก็ยังไม่ได้เจอนะแต่ว่าจากการที่ศึกษาค้นคว้าเนี่ยนักวิชาการมุสลิมหลายท่านที่ยกหะดีษยกอายัตที่เกี่ยวข้องมานะเป็นหลักการพื้นฐานที่จะนำมาใช้ในการที่จะโยงถึงความรักชาติได้นะคะอย่างเช่นในสุเราะห์อัลฮุจุรอตอายัตที่13อายัตนี้อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าโดยความหมายโอ้มนุษยชาติทั้งหลายแท้จริงเราได้สร้างพวกเจ้าจากเพศชายและเพศหญิงและเราได้ให้พวกเจ้าแยกเป็นเผ่าและตระกูลเพื่อที่จะได้รู้จักกันค่ะแท้จริงผู้ที่มีเกียรติในหมู่พวกเจ้านะอัลลอฮ์ก็คือผู้ที่มีความยำเกรงนะคะอีกอายัดหนึ่งที่นักวิชาการได้นำมาเป็นหลักฐานอ้างอิงในสุเราะห์อัลรูมนะคะอายัด20ถึง22นะคะโดยความหมายว่าเนื่องจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือผู้สร้างเจ้าจากดินแล้วก็พวกเจ้าก็เป็นมนุษย์แพร่กระจายออกไปนะคะแพร่กระจายออกไปตรงนี้หมายถึงว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้สร้างมนุษย์มาบนหน้าแผ่นดินนี้แพร่กระจายออกไปก็ไม่ได้บอกว่าแพร่กระจายไปในแผ่นดินใดใช่ไหมคะอายัดที่ 21 ซึ่งในความหมายนี้ที่บอกว่าหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือผู้สร้างคู่ครองให้แก่พวกเจ้าจากตัวของเจ้าเพื่อเจ้าจะได้มีความสุขอยู่กับนางและทรงให้มีความรักใคร่และก็ความเมตตาระหว่างพวกเจ้าแท้จริงในการนี้แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณแก่หมู่ชนผู้ใคร่ครวญโดยนักวิชาการนะคะบอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้ให้ความรักกับมนุษย์ซึ่งเป็นธรรมชาติการสร้างมนุษย์มามนุษย์เนี่ยมีความรักที่จะรักใช่ไหมคะรักมนุษย์ด้วยกันผู้ชายก็รักภรรยาภรรยาก็รักสามีนะคะสร้างคู่ครองให้รักกันซึ่งความรักนี้เป็นธรรมชาติมนุษย์ดังนั้นในความรักทั้งหลายความหลากหลายของความรักนั้นหนึ่งในนั้นที่อัลลอฮ์ให้กับมนุษย์คือความรักชาติถ้าเราพูดถึงแบบอย่างของท่านนบีหะดีษหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยฮุบบุนวัตดอนมีนันอีมานตรงนี้ใช่ไหมคะหลายคนก็จะอ้างมาเป็นหะดีษแต่นักวิชาการด้านหะดีษได้ออกมาให้ความคิดเห็นว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษปลอมมันเป็นคำพูดของอุลามะท่านหนึ่งเท่านั้นมันไม่ใช่เป็นหะดีษแต่เราสามารถจะนำแบบอย่างของท่านรอซูลมาประยุกต์ใช้นะคะอย่างเช่นตอนที่ท่านนบีเนี่ยได้ออกจากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์ใช่ไหมคะเมื่อท่านนบีไปถึงที่แห่งหนึ่งคืออันยูฮัฟฟะห์ท่านนบีคิดถึงมักกะฮ์และอัลลอฮ์ก็ได้ประทานอายัดในซูเราะห์อัลกอซอสอายัดที่85โดยความหมายว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงประทานกุรอานให้แก่เจ้าแน่นอนย่อมทรงนำเจ้ากลับสู่ถิ่นเดิมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็ลงอายัดนี้มาเพื่อที่จะปลอบใจท่านนบีพอเราเห็นตอนท้ายของท่านนบีได้กลับมาที่มักกะฮ์ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นหลักฐานหนึ่งพูดถึงว่าการที่รักบ้านเกิดนั้นมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดความเสียหายนะคะ จากคำพูดของท่านนบีนะเป็นภาษาอังกฤษเขียนความหมายได้ดีมากนบีกล่าวว่า How sweet of land you are, how dear you are to me. If it were not that my people expel me from you, I would not have lived in other than you. ท่านนบีสื่อสารกับมักกะห์นะคะใช้คำว่าท่านน่ารักมากเลยนะคะเป็นหะดีษรายงานโดยอัตตรมีซีว่าท่านช่างประเสริฐยิ่งฉันรักท่านยิ่งนักหากเผ่าพันธุ์ของฉันไม่ขับไล่ฉันจากท่านไปฉันก็จะไม่ไปอยู่ที่ไหนอีกนี่คือจะถึงว่าความรักของท่านนบีที่มีต่อเมืองมักกะห์นะคะมีหะดีษโดยบุคอรีนะคะที่อานัสได้กล่าวไว้ว่า เมื่อท่านรอซูลกลับจากการเดินทางเมื่อได้เห็นถนนต่างๆของเมืองมะดีนะห์ท่านก็รีบหรือหากเป็นสัตว์พาหนะอื่นๆท่านก็จะขี่มันเร็วขึ้นเป็นความรักที่มีต่อเมืองมะดีนะห์นะคะซึ่งตรงนี้อิบนุฮะญารอัลเกาซานีได้กล่าวไว้ในหนังสือฟัตฮุลบารีว่าหะดีษนี้ชี้ถึงบทบัญญัติว่าด้วยการรักชาติในอิสลามนะคะนักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยได้บอกว่าการปฏิบัติของท่านรอซูลเนี่ยสามารถนำไปใช้นะคะในการที่ว่าใครคนใดคนหนึ่งจะรักประเทศของตัวเองนะคะซึ่งเป็นธรรมชาติที่ยังคงตัวอยู่ในตัวของมนุษย์แล้วก็ในหะดีษอีกหะดีษหนึ่งนะคะอิหม่ามบุคอรีได้กล่าวไว้ว่าท่านรอซูลได้ขอดุอาว่าโอ้อัลลอฮ์โปรดให้ฉันรักมะดีนะห์เหมือนกับฉันรักมักกะห์หรือให้เหนือกว่าฉันรักมักกะห์ดังนั้นตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าความรักที่มีต่อแผ่นดินเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องขอเหมือนกันนะคะ จากพื้นฐานหลักการเมื่อกี้เนาะถ้าโดยความเห็นส่วนตัวก็คิดว่าเราสามารถที่จะรักชาติได้นะคะแต่อย่าให้การรักชาติผิดหลักคำสอนของศาสนาเพราะว่าชาติคือประเทศชาติคือแผ่นดินที่เราสามารถอยู่อาศัยและก็สร้างความดีงามต่างๆได้ชาติเป็นแผ่นดินที่ให้เราเนี่ยใช้เป็นพื้นที่ในการปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างสงบและปลอดภัยและก็ชาติเป็นพื้นแผ่นดินที่เราเนี่ยต้องปกป้องรักษาเพื่อความปลอดภัยของชีวิตครอบครัวและทรัพย์สินในหนทางแห่งสัจธรรม และก็ชาติคือแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่เราต้องมีความรับผิดชอบมีความเสียสละมีจิตอาสาในบริบทที่สอดคล้องกับหลักศาสนาอนุญาตและส่งเสริมหาวิธีการที่มันไม่ทำให้เราเนี่ยต้องสูญเสียในเรื่องของอะกีดะห์นะคะในเรื่องของอิบาดัตตรงนี้นะคะในเรื่องของอัคลักษณ์ที่เราจะต้องรักษาไว้ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าเราจะต้องแสดงความรักด้วยการชุโกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะที่อัลลอฮฺได้ให้เรามีแผ่นดินอาศัยอยู่นะคะแผ่นดินที่ได้ให้เราเนี่ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีอิสรภาพในฐานะที่เป็นประชากรคนหนึ่งของประเทศนะคะประเด็นที่สองก็คือว่าอยากจะให้เราเนี่ยมีการดูอานะคะให้ประเทศของเรามีความสงบสันตินะคะผู้นำผู้บริหารประเทศปกครองประเทศด้วยหลักคุณธรรมจริยธรรมนะคะมีความก้าวหน้าในการส่งเสริมความดีงามสร้างสรรค์สังคมและประเทศให้อยู่ในความดีงามนะคะความสันติในทุกมิติประเด็นที่3ก็คือว่าเราในฐานะมุสลิมควรแสดงออกปฏิบัติตนในการทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีนะคะในด้านต่างๆที่ไม่ขัดต่อหลักการศาสนาเป็นหน้าที่หนึ่งในการเป็นพลเมืองที่ดีนะคะและจะทำให้เราเป็นพลโลกที่ดีเราอยู่บริบทไหนเราก็ต้องทำบริบทตรงนั้นให้ดีที่สุดนะคะประเด็นต่อมาก็คือเราในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ยควรให้ความร่วมมือนะคะในการเชิญชวนสู่ความดีห้ามปรามความชั่วนะคะประเด็นต่อมาก็คือว่าสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆผ่านสถาบันองค์กรหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะองค์กร NGO ต่างๆในการที่จะพัฒนาเด็กเยาวชนครอบครัวสังคมสู่การสร้างสันติความเจริญก้าวหน้าที่ยั่งยืนแล้วก็ข้อต่อไปก็คือว่าหน้าที่ของเราในฐานะมุสลิมก็คือการให้การศึกษาอบรมเพื่อถ่ายทอดหลักการความรักชาติที่ถูกและสร้างสรรค์ให้เยาวชนมุสลิมนะคะได้รับความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะสู่การแสดงที่เหมาะสมต่อไปนะสุดท้ายก็คือว่าเราจะต้องรักษาชื่อเสียงประเทศชาตินะคะและก็มุสลิมไทยด้วยดีนะคะหากเราได้มีโอกาสเป็นตัวแทนนะคะไปทำกิจกรรมในต่างประเทศหรือว่าในนามของประเทศไทยนะคะเราก็จะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะคะทุกมิติที่เราทำนะคะในมิติของคำว่ารักชาติหรือว่ารักประเทศชาติเนี่ยขอให้มันเป็นอิบาดะห์นะคะดังนั้นการจะเป็นอิบาดะห์ขึ้นอยู่กับนิยัตของเราว่าเราทำมันเพื่ออะไรถ้าเราทำบนพื้นฐานเพื่อบิลละลิลละมาอัลลอฮ์นะคะเพื่อการดะวะห์เพื่อการเชิญชวนคนให้อยู่ในสัจธรรมเพื่อการที่จะให้คนเนี่ยอยู่ในความสันตินะคะแล้วก็อายัดหนึ่งที่เป็นอายัดสำหรับพวกเราในการที่จะเผยแผ่ความดีงามก็คือสุเราะห์อัมบิยะห์ไหมคะวะมาอัรซัลนากะอิลลารอห์มะตัลลิลอาลามีนใช่ไหมคะอัลลอฮ์ไม่ได้ส่งเจ้ามาโอมุฮัมมัดนะคะนอกจากเพื่อแผ่ความเมตตานะคะแก่สากลโลกเราเป็นผู้ที่รับไม้ต่อจากท่านรอซูลในการทำการเผยแผ่รอห์มะห์คิดว่าเป็นภาพที่พอจะให้ concept ในการที่ว่าเราสามารถที่จะรักชาติได้อย่างไร ก็อันดับแรกก็อยากจะฝากว่าให้เราเนี่ยตอกย้ำในสุเราะห์วันอัสรีเนี่ยเป็นหัวใจของเราในการที่จะคิดคำนวณชีวิตของเราเนาะด้วยเวลาใช่ไหมคะวันอัสอินนันอินซานแท้จริงมนุษย์นั้นอยู่ในการขาดทุนอินนันอินซานะลาฟีคุสอิลลัลลซีนะอามานุวะอามิลุสซอลิฮัตวินัยของการใช้เวลามีความสำคัญมากนะคะโอกาสที่อัลลอฮ์ให้เราได้มา ใช้ชีวิตในการเรียนตรงนี้เราใช้เวลาให้คุ้มค่าและพยายามที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นนะคะดังนั้นการที่เราอยู่ในการเรียนนั้นถือเป็นการญิฮัดที่ยิ่งใหญ่นักศึกษาการสอนอิสลามศึกษาเนี่ยเป็นความท้าทายสำหรับสังคมมุสลิมที่ต้องการพวกเราแน่นอนนะคะในแบบอย่างของท่านรอซูลและก็ในอัลกุรอานเนี่ยเยอะแยะมากเลยถ้าเราเนี่ยใช้อัลกุรอานมาเป็นตัวบทในการที่จะถอดบทเรียนในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็น modern มันเป็นความทันสมัยอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็มาบูรณาการหรือว่ามาเพิ่มกับมิติร่วมสมัยก็จะทำให้สาขาของเราการสอนอิสลามศึกษานั้นโดดเด่นนะแล้วก็พยายามประหยัดเวลาให้มากที่สุดให้จบภายในเวลาดังนั้นยิ่งเราจบเร็วที่สุดเร็วกว่าคนอื่นเรามีโอกาสดีกว่าคนอื่นขอให้เราเนี่ยหาวิทยาปัญญาฮิกมะห์ในเรื่องของศาสตร์และศิลป์ในเรื่องของการสอนตรงนี้นะคะให้มันโดดเด่นนะคะฝากนักศึกษาปริญญาโทว่าที่พลังอุมมะห์ในการพัฒนาสังคมต่อไปนะคะ